คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ สูตรคำนวณของหลวงพ่อร่มโพธิ์นะคะเพราะว่าสูตรของหลวงพ่อก็เข้ามาสามงวดติดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะหลวงพ่อเน้นให้หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะก็เฉียดไปเม็ดเดียวนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยววันนี้แอดก็จะโทรหาปู่นะคะตามแอดมาเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะหลวงพ่อ
อ้าว
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
สูตรก็เอา เตรียมพร้อมเนาะ
ค่ะค่ะวันนี้ก็จะมาขอตามสูตรของหลวงพ่อต่อค่ะเพราะว่างวดก่อนก็เฉียดเม็ดเดียวเนาะหลวงพ่อ
แมน
หนึ่งแปดแปดหนึ่งออกเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะหลวงพ่อโอ้ก็เฉียด
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหกหกเจ็ดเนาะเออ
ค่ะ
หกหนึ่งเนาะอืมหกหนึ่ง
ค่ะ หกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งโอ้หกหนึ่งกับแปดหนึ่งค่ะ
อืมเอา เออแบบหนึ่ง
ค่ะ
อืม เอาตั้งรักเลข ตั้งรัก
เลขหลักก่อนใช่ไหมคะ
เออเลขรักก่อน
เอ๊ะงวดก่อนจุดไว้ตรงไหน
สอง หนึ่งห้า
ค่ะเดี๋ยว เลขหลักเดี๋ยวแอดขอจดแป๊บหนึ่งค่ะ เลขหลักค่ะ เลขหลักสองหนึ่งห้าใช่ไหมคะ
อ่าบัดนี้ก็ อีกแถวหนึ่งก็ ศูนย์หกสี่
ศูนย์ หก สี่เจ้าค่ะ
อืมอันนี้ก็ จับคู่
ค่ะจับคู่ค่ะ
หาหนึ่ง
จับคู่ห้าหนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
แล้วก็ หกห้า
หกห้าเจ้าค่ะ
แล้วก็ ห้าสี่
ห้าสี่ค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
อืม หลามีหกตัว
ค่ะหลวงพ่อ
อืม บัดนี้เด็กความฝัน
เนี่ย
เชียงแล้ว
ค่ะเลข
เชียงทั้งหมด
ค่ะ
เชียง เชียงทั้งหมดแล้ว
อ๋อ
เอ่อมันก็มาย่ำอยู่ตัวนี้แหละคือ อ่านั่นแหละ ในความฝันเรามันมันมี เจ็ดหาเนาะ
ค่ะเลขฝันเจ็ดห้าค่ะหลวงพ่อ
เออเจ็ดหาแล้วก็ เอ่อเก้าหา แล้วก็ เอียงตัวหนึ่งหาหาเดียว
ค่ะเดี๋ยวเปิดหาเจ็ดห้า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 เก้าค่ะหลวงพ่อ
เออนั่นแหละตรงพอดี
อันนี้เลขฝันค่ะ
อืม ก็ มันก็ย่อมตัวนี้ล่ะ
ย้ำตัวไหนคะ
ในความฝันเราเสียงอืม ถ้าจะมาเสียงเสียงตัวหกหา หาหก มันคือฝันเห็นรถตอนนี้ วันนี้รถ เออ ไอ้รถตัวอะไรไปรถก็มากับตีหาหาที่เรา แต่รถตัวหนึ่งนะ
ค่ะ
ตีหาหากับติดตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ย คือมาย่ำตัวนี้คือคือตัวหาตัวหนึ่งเนอะ ตัวเน้น
อ๋อเน้น
เพราะว่าฝันแล้วมันเอามาเสียงหกหามันก็ อันรถแต่ว่าได้ขึ้นหรอก
อ๋อ
ว่าได้ขึ้นรถแต่ว่ามันติดขายมาตั้งตานออกมันก็คือสิมันก็สิไปว่า ลักษณะของมันมาตั้งตานออกมันคือสิออกนะ
ค่ะ
เอ่อแต่ว่ามีคนหนึ่งเขาขึ้นไปอยู่แต่ว่าผู้เฒ่า เอ่อผู้เฒ่าเป็นผู้หญิงเนี่ยขึ้นไป ขึ้นไปรถรถเรียนไว้ตั้ง สิเรียนเขามาตั้งตามันออกมาตั้งตาออกแต่ว่าติไปใส่พวกหูรถเลย เลยหูเมียรถคันบักง่ายเด้
อ๋อ ค่ะ
เลยหูเมีย เออมันขึ้นเนาะมันก็ฝันอยู่ที่ มันเป็นไข่กับข้ามนี่จ้ะคนหูเมียก่อนผมนะเป็นเงินเคิมเป็นที่แค่เป็น
ค่ะ
มีสงสัยอยู่ตัวนึง นี่แหละ คือ ก็ไม่ย่ำที่ไม่ย่ำตัวนี้คือตัวหกหาคือเราเฮ้ยหาหาคือเรา
อ๋อเน้นหกห้าใช่ไหมคะหลวงพ่อ
เออหกหากับหกหก
อ๋อเพิ่มหกหกด้วยใช่ไหมคะ
เอา โมเมนต์ตรงนั้นตรงนี้ก็เอ อืมหาหาหาโมพิษโมพิษ
อ๋อ
เออหาหาเออหาหา
ห้าห้าก็ก็เลขความฝันเนาะหลวงพ่อเนาะ
มันเป็นไรตัว แมน
ค่ะ ก็จะเพิ่ม
แต่ว่ากับมันนี่นึกความฝันล่ะแต่ว่าเลขคำนวณกับ คือตัวเน้นตัวแรกคือสิบห้ากับสิบสี่อ่าหาสี่หาสี่กับสี่ห้า
อ๋อ
เฮ้ย หาหนึ่งเฮ้ยแม่บอกไปไม่แบบนี้บอกไปทุยไปเลย
จ้ะ
หาสี่สี่ห้า
ค่ะห้าสี่สี่ห้าเน้นเนาะหลวงพ่อเนาะ
เออนี่ เออ
แล้วก็
มันถึงมันนี่นี้ตัวนี้แหละ
เน้นมีหกห้ากับห้าสี่ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
แมน
อ๋อมีสองหางบ่หลวงพ่อตัวที่เน้นน่ะ
เออมีสองหาง
อ๋อค่ะ
แต่ตัวที่เน้นแล้วอีกก็คือตัว อันหาหนึ่งนี่กับ สี่หนึ่งนี่ก็เอาไปคือเก่า เน้นคือเก่าเพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณมาดิ
อ๋อ อ๋อเน้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
เออเน้นคือเก่า แต่ว่าก็สิไปเน้นความฝันที่หลายกว่าร้อย เอ่อถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ความฝัน
ค่ะ
แต่กันว่าว่า
เลขเลขหลักเน้นตัวไหนบ้างคะหลวงพ่อเลขหลักค่ะ
ฮะ
เลขหลักเน้นตัวไหนบ้างคะ
โอ้เลขหลักกันเน้นหา
เน้นห้าตัวเดียวใช่ไหมคะ
หากับสองคือจับคู่ให้คือ
เน้นห้ากับสอง
หาสองตัวเดียวเป็นล่าง เหรอ
โอ้จ้าจ้าเมื่อกี้เลขวิ่งตัวไหนแล้วคะหลวงพ่อวิ่งค่ะ
วิ่งหา
วิ่ง
ล่าง
อ๋อ
บัดนี้จับคู่ให้ หาสองตัวเดียว
ค่ะค่ะ วิ่ง วิ่งล่างเนาะหลวงพ่อเนาะ
แมนวิ่งวิ่งล่างบนนะหานะแต่ว่าจับคู่ล่างให้
วิ่ง ห้า
คือหา
วิ่งล่างบน
สองตัวเดียว
ห้าเนาะหลวงพ่อ แล้วก็จับคู่ห้าสองตัวเดียวเลขล่างเนาะ
แมน
แต่ว่าแต่ว่าวิ่งคือวิ่งบนล่างเลยใช่ไหมคะหลวงพ่อ
แมนวิ่งห้านี่คือล่างบนเลย
ค่ะวิ่ง
แต่มาจับคู่ให้เป็นล่างนี่คือ
ห้าล่างบน ค่ะ
หาสองตัวเดียว
ล่างห้าสองตัวเดียวเนาะหลวงพ่อเนาะ
แมน
ค่ะเดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขอีกรอบก่อนนะคะหลวงพ่อ ก็เลขหลักมีสองมีหนึ่งมีห้ามีศูนย์มีหกมีสี่นะคะ แล้วก็จับคู่มีห้าหนึ่งหนึ่งห้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่หกหนึ่งหนึ่งหกหกห้าห้าหกห้าสี่สี่ห้าหกห้าโอ้ไม่ใช่หกห้าหกสี่สี่หกแล้วก็ห้าห้าค่ะหลวงพ่อ
อ่า อ่า
ค่ะตัวที่เน้นจะมีห้าหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งแล้วก็หกห้าแล้วก็ห้าสี่นะคะ
จ้าจ้า
ค่ะวิ่งวิ่งบนล่างนะคะมีห้าตัวเดียวเนาะหลวงพ่อเนาะ
จ้า
ค่ะแล้วก็สองตัวล่างคือห้าสองสองห้านะคะหลวงพ่อ
จ้า
ค่ะเลขหลักก็จะเน้นสองกับห้านะคะ
จ้า
ค่ะงวดนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะหลวงพ่อ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อมั่นใจเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเนาะ
แม่นแล้ว
ค่ะมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะหลวงพ่อ ก็อยากจะให้หลวงพ่ออวยพรให้ เอฟ ซี ช่องละออง channel หน่อยค่ะ
ขออวยพรให้ เอฟ ซี ช่องละอองนะ
ค่ะหลวงพ่อ
โชค อ่างวดนี้ ปังปังเลย
ค่ะ
แล้วก็ขอให้รวยๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะ
ค่ะสาธุค่ะหลวงพ่อ
แล้วก็ติดตามช่องละอองเยอะๆจะได้รวยๆไป
ค่ะ
ด้วยกัน
ค่ะ สาธุค่ะหลวงพ่อ
สาธุ
ค่ะ แอดก็ขอขอบคุณหลวงพ่อมากๆเจ้าค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังนะคะหลวงพ่อ
จ้า
ค่ะ ขอบพระคุณหลวงพ่อมากเจ้าค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพร
สาธุค่ะ